สวัสดีครับนักเรียนที่น่ารักของจางเหล่าซือทุกคนนะครับ วันนี้นะครับผมจางเหล่าซือมีเนื้อหาใหม่นะครับที่จะมาสอนพวกเราในวันนี้กันนะครับผมเชื่อว่าเนื้อหานี้เป็นเนื้อหาที่ทุกคนต้องชอบอย่างแน่นอนนะครับผม ฉะนั้นวันนี้นะฮะเนื้อหาที่จางเหล่าซือจะสอนเป็นเรื่องอะไรเราไปติดตามดูกันนะครับ เนื้อหาในวันนี้ที่เราจะเรียนกันนะครับผมนั่นก็คือเรื่องเกี่ยวกับอาชีพนั่นเองนะ คำว่าอาชีพนะครับภาษาจีนออกเสียงว่า 职业 ทุกคนลองออกเสียงตามนะครับ 职业职业职业 อาชีพ ทีนี้เราก็จะไปดูกันนะครับว่า แต่ละอาชีพนั้นมีอาชีพอะไรบ้างนะครับ อันแรกเลยนะครับก็คือคุณครูนั่นเองนะครับ คุณครูภาษาจีนออกเสียงว่า เหล่า师เหล่า师เหล่า师 คุณครู ต่อมานะครับก็คืออาชีพหมอนั่นเองนะครับ หมอนะครับออกเสียงว่า 医生医生医生หมอ ต่อมานะครับ ข้อนี้ก็คือทหารนั่นเองนะครับ ทหารนะครับภาษาจีนออกเสียงว่า军人军人军人ทหาร ต่อมานะครับ อาชีพนี้ก็คือนักวิทยาศาสตร์นะครับ นักวิทยาศาสตร์ภาษาจีนออกเสียงว่า科学家科学家科学家นักวิทยาศาสตร์ ต่อมานะครับนี่ก็คืออาชีพวิศวกรนั่นเองนะครับ อาชีพวิศวกรนะครับผมภาษาจีนออกเสียงว่า工程师工程师工程师วิศวกร อาชีพนี้นะครับ ก็คือนักกีฬานะครับ นักกีฬาภาษาจีนออกเสียงว่า 运动员运动员运动员นักกีฬา ต่อมานะครับ อาชีพนี้ก็คืออาชีพตำรวจนะครับ ตำรวจนะครับ ภาษาจีนออกเสียงว่า 警察警察警察ตำรวจ และอาชีพนี้นะครับ อาชีพนักบินนะครับ นักบินภาษาจีนออกเสียงว่า 飞行员飞行员飞行员นักบิน ครับ เมื่อสักครู่นี้นะครับผมก็เป็นเรื่องของอาชีพต่างๆนะครับผม ต่อไปก็จะเป็นเรื่องของสีต่างๆกันนะครับ ยังไงก็ไปเรียนรู้กันได้เลยนะครับ
วันนี้เราก็จะมาเรียนเรื่องของสีกันนะครับผม ก่อนอื่นนะฮะ สีภาษาจีนนะฮะ ออกเสียงว่า 颜色 ทุกคนออกเสียงตามจางเหล่าซือนะครับ 颜色颜色颜色 สี ทีนี้นะฮะ เราก็มาดูกันนะครับ สีแรกของเราก็คือสีขาวนะครับ สีขาวภาษาจีนออกเสียงว่า 白色白色白色 สีขาว ต่อมานะฮะ ก็คือสีดำนั่นเองนะครับ สีดำภาษาจีนออกเสียงว่า 黑色黑色黑色 สีดำ ต่อมานะครับ สีเหลือง ภาษาจีนออกเสียงว่า 黄色黄色黄色 สีเหลือง ต่อมานะฮะ อันนี้ก็คือสีฟ้านั่นเองนะครับ สีฟ้าภาษาจีนออกเสียงว่า蓝色蓝色蓝色สีฟ้า ต่อมานะครับ ตรงนี้ก็คือสีแดงนั่นเองนะครับ สีแดงออกเสียงว่า红色红色红色สีแดง ต่อมานะครับก็คือสีเขียวนะฮะ สีเขียวออกเสียงว่า绿色绿色绿色สีเขียว
ครับจางเหล่าซือก็จะถามทุกคนด้วยประโยคประโยคนี้นะครับผม ว่าคุณชอบสีอะไรนะครับผม ฉะนั้นคุณชอบสีอะไรเนี่ย ภาษาจีนจะถามว่า你喜欢什么颜色你喜欢什么颜色นะครับจางเหล่าซือก็จะถามทุกคนว่าคุณชอบสีอะไรนะครับผม你喜欢什么颜色นะครับ แล้วทุกคนก็จะต้องตอบเหล่าซือด้วยนะครับผม โดยที่จะมีรูปแบบในการตอบแบบนี้นะครับ อ่าเมื่อฟังคำถามเหล่าซือเมื่อสักครู่นี้นะครับว่า你喜欢什么颜色คุณชอบสีอะไรนะฮะ ให้เราตอบได้เลยครับผมว่า我喜欢白色ถ้าชอบสีขาวนะครับก็พูดว่า我喜欢白色ถ้าฉันชอบสีดำก็我喜欢黑色นะครับผม我喜欢黑色ถ้าฉันชอบสีเหลือง เราก็ต้องพูดว่า我喜欢黄色我喜欢黄色ถ้าฉันชอบสีฟ้า ก็จะพูดว่า我喜欢蓝色我喜欢蓝色
ถ้าฉันชอบสีแดง ก็ต้องพูดว่า我喜欢红色我喜欢红色ฉันชอบสีแดงนะฮะ และถ้าฉันชอบสีเขียวก็พูดว่า我喜欢绿色我喜欢绿色ฉันชอบสีเขียวนะครับผม นี่ก็คือรูปแบบที่เราจะใช้ในการตอบคำถามของจางเหล่าซือกันนะครับผม
แล้วนี่ก็คือสิ่งที่เราเรียนกันในเนื้อหาวันนี้นะครับ เรื่องของอาชีพนะครับผม เราชื่อก็อยากให้นักเรียนที่น่ารักของจางเหล่าซือทุกคนครับผมนำบทเรียนวันนี้นะครับผมไปฝึกฝนกันนะครับ เรื่องของอาชีพนะครับ ทุกคนมีความใฝ่ฝัน เรื่องของอาชีพกันนะครับ ยังไงก็อยากให้ทุกคนนะครับผมตั้งใจฝึกซ้อมนะครับผม ยังไงวันนี้จางเหล่าซือจะต้องขอตัวลานักเรียนที่น่ารักของจางเหล่าซือทุกคนไปก่อนนะครับ วันนี้จางเหล่าซือจะต้องขอกล่าวคำว่า大家再见。